เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับผมขุนเดชแคสเตอร์ทีวีนะครับผมก็วันนี้จะมาเล่นเกม Blood Strike อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ ไม่รู้จะมาเล่นโหมดไหนก็ว่าอยากจะมาเล่นโหมดนี้ละกันนะท่านผู้ชมนะ4คนนะครับโอเคมันจะมีอีก แมตช์หนึ่งนะนี่อันนี้ผมยังไม่โหลดแผนที่มาเลยต้องรอโหลดก่อนอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นนะฮะแต่ผมจะมาเล่นอันนี้ก่อนดูซิว่ามันจะต่างจากอันนี้เปล่า อ่ะไม่ต้องเสียเวลาไปกันดีกว่า จับกูไป โอ้ยเนาะ วันนี้ผมไปปรับไม่ใช่ปรับไป ทำให้เสียงไมค์ช็อตมันหายไปแล้ว น่าจะดีขึ้นนะท่านผู้ชมนะ เสียงเกมเบาไปเปล่า ผมกลัวเสียงเกมจะเบาไปนะ แต่คงไม่นะ AM4 <laughs> ไป เฮ้ยเดี๋ยวโดดตรงนี้เลยเหรอ
Head to the target. Head to the target.
เดี๋ยวโดดไกลๆหน่อยก็ได้
Head to the target.
โอ้เอาตรงนี้เลยเหรอ เอาก็เอา ไปเอามั่วเลยเอาไอ้นั่นมั่วเลยเอา พาลงนี่กับมึงกูตายอีกเนี่ย อ่ะ แยก เฮ้ยโอ้โหผ่านหน้าเลย จึ๊บ เก็บก่อนไม่ได้แดกเขาหรอก อุ๊ยโอ้ยผมกดผิดท่านผู้ชม อุ๊ยเก็บเอ้ยไรเฟิล เฮ้ยยังไม่อยากได้ตอนนี้ไรเฟิลเนี่ย ทองเก็บ เก็บ เอา M4 มา เฮ้ยเอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า ตื้อโอเค เพื่อนเจออะไรเจอศัตรูใช่ไหม วงไปไหนเนี่ยไกลเปล่าเนี่ยวงเนี่ย โอ้ยยังไกลเลยผู้ชม ยังไกลอ่ะไกลเลยแหละ วิ่งออกไปจะโดนยิงตายไหมล่ะ เนี่ย เฮ้ยศัตรูขับรถมาไอ้ยา อุ้ยเสียวท่านผู้ชม
Taking hit.
อุ้ย
Using a bandage.
Loadout airdrop incoming.
ผมไม่มีเกาะแล้วด้วยไม่มีเกาะไม่มีเกาะ อุ้ย ว่าหน้ามาเลย
Enemy spotted. I'm down.
อุ้ย แล้วเพื่อนไปไหนหมดเนี่ย วิ่งออกไปจะโดนยิงตายไหมล่ะวิ่งออกไปจะโดนยิงตายไหมล่ะ
วิ่งออกไปจะโดนยิงตายไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าวงดีกว่า เอาตรงนี้แล้วกันนะ นี่ตรงนี้เลย นะ มันจะพอมีปืนอยู่นะ หวังว่าจะพอมีปืนให้มั่ง sniper มาทำไมเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็มีปืนวะ ข้างล่างเขาวอกันอยู่ข้างล่างเขาวอกันอยู่ นู้นท่านผู้ชม ถ้าเป็นปืนคิดจะไหวไหมวะ เพราะถ้าผมโดดไปตอนนี้ผมตายแน่เลยเนี่ย แต่มีเพื่อนอยู่ข้างล่างนะ ขอตุ๋ยหลังบ้าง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 
Weapon here.
ตุ๋ยหลังบ้าง เปลี่ยนปืนเลยงานนี้อุ้ยตกใจ
Weapon here.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นี้ ล้ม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  เฮ้ย อุ้ยใจหายเมื่อกี้นี้ก็เห็นคนล่อนลงนั่นไงลงมานู่นหนึ่ง อุ้ยอยากไปเอานั่นจังเลย sniper เพื่อนไปไหนวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยอีกนิดเดียว ล้มล้มล้ม ล้มลูกซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก ศัตรูเยอะแหลก เฮ้ยกระสุนหมด ตามยิงมึงแน่อะ กูอย่างน้อยกูก็ให้มึงตายตายคู่เลย โอ้โห14อะ สโลปอุ้ย โอ้โหลูกซองนี่เกลียดมากเลยยิงยากท่านผู้ชม ลงไปหาปืนข้างล่างดีกว่า ลูกซองนี่ยิงยากมากอะ sniper ไว้ส่องไกลๆนะท่านผู้ชมนะ อุ้ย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  เอาเหรอเอาเหรอ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหนุ่มเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูถอยทำไมถอยทำไม เน็ตผมและเน็ตเพื่อนเนี่ยฮะทำให้แหลกเนี่ย โอเค ดีว่ามียาฟื้นตัวเองนะ ถ้าไม่มีนี่ตายร่อน ร่อน ไอ้นั่นร่อนเดี๋ยวก่อน เปลี่ยนใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบตาย อุ้ยเกือบตายเกือบตายลงมาทำไมลงมาทำไมจะเปลี่ยน sniper เดี๋ยวเอาตัวนี้มาโอ้โหเกือบตายโอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยเกือบตายไปหาใกล้ๆเพื่อนดีกว่า ตายตาย เออ อืม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายยิงตูดยิงตูด ไม่ได้คิวแต่ก็ช่วยเพื่อนคิวยังดีท่านผู้ชมนะ อ้าวโอ้ headshot เลยเหรอไป โอเค ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไร ตายไหมโอเค แหมมีทั้ง3-4คนไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ ข้างนอกเหรอ ไหน ไหน เอ้ย อุ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บนะอามก แล้วกูเห็นแวบๆข้างหลังมีไม่ใช่เหรอไปไหนละดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย กูนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้เนี้ยนึกว่าเพื่อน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  วิ่งมาแหม นึกว่าเพื่อนเมื่อกี้นี้ สวยปะเนี่ย โอ้ยโอ้ย อุ้ยโอ้โห เกาะทองไอ้ห่า ไม่ตายกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอย่างเงี้ย มารวมอยู่นี่หมดเลย ไม่เป็นไรมี เฮ้ยเฮ้ยผมลงมาได้เลยอ๋อเพื่อนซื้อ เพื่อนซื้อเดี๋ยวก่อน ลงมาแล้ว ตายตรงไหนวะตรงนู้นแต่มีคนไม่ไป โอ้โหกูจะสู้ยังไงปืนไม่มี เอ้ย เอามันตายเอามันตายไหนๆให้มันตายหน่อย โอ้โหเต็มหน้า โอ้ยอย่างนั้นได้ที่สี่ โอเค มาโหมด นี้ สักรอบนะท่านผู้ชมนะ โหมดแบบทีมนะฮะโอเคไป ทีมแบบอันนี้ระยะสั้นๆนะ แบบ3 ใน 4หรือเปล่าน่าจะใช่นะ ไปสักรอบหนึ่งก่อน อ่ะมาเตรียมพร้อมก่อน โอเคเอาซื้อเกาะไอ้ปืนนะช่างมัน ไปกัน ให้เพื่อนนำ เราไม่นำ ไม่นำ ให้เพื่อนนำ เราไม่เก่งเราต้องให้เพื่อนนำ เราต้องให้เพื่อนนำ ล้มล้มล้ม เอ้ย เออ
Enemy spotted!
Double kill.
ลงยิงลงยิง ไอ้คน
Enemy spotted!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตาย เออนั่นแหละเจ๋งเจ๋ง โอ้ยเกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้นี้ โอ้ยได้ MVP ไปต้องให้เพื่อนนำนะ เราไม่เก่งเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องนำท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตายโง่ๆไม่ดีไม่ดี ไหนวะ โอ้โหเสียงดังแป๊ะนะเมื่อกี้นี้ โอ้ยโอ้ย เออโอ้โหเมื่อกี้นี่โอ้โหมาหลายคนเลย เจ๋งเจ๋ง <laughs> อะไรวะอ้าวมาขี่กันทำไมดิ เราเป็น sniper เราต้องอยู่ระยะไกลท่านผู้ชมนะ ไหนขอซูมหน่อยดิขอซูมหน่อย ไม่มีโอเค ไหนดูสิ ขอซูมหน่อย เอ้ยล้มล้มล้ม สวยจริงๆไหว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  โอ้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 ยิงแม่นใช่วะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเกือบตายเมื่อกี้นี้ผมนี่แหละเกือบตาย โอ้โหเกือบตาย โอ้ยลุ้น โอ้รอบสี่รอบสี่ อึ๊บ โอ้ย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 ไหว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  โอ้
Using a medic pack.
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
Enemy hit!
เออล้มล้มล้ม ล้ม นี่ซ้ำด้วย sniper เออ ซ้ำให้ตายให้หมด โอ้ย โอ้ย โอ้ชนะหมดนี้ก็ยังดีท่านผู้ชม นะ โอ้ผมฆ่าไป4เอ้ยไม่ คนที่ได้ MVP นี่สังหารไป7โอ้เก่งมาก นี่ท่านผู้ชมไม่เป็นไรไลค์ให้อ่ะไลค์ไลค์ไลค์ ไลค์ไลค์ไลค์โอเคก็ โอ้ยไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับเกรงมาก <laughs> เกมแนวนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกกับผมสักเท่าไหร่นะเกรงมากๆเลย ก็เกมนี้นะครับใครอยากจะลองไปเล่นดูก็ลองโหลดเล่นดูนะฮะที่ Play Store นะฮะแต่iOS นี่ผมไม่รู้นะลองไปหาดูแล้วกัน Blood Strike นะครับผมเกมนี้สนุกนะฮะเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะเป็นทีมก็ยังได้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม รักทุกคนมากๆนะครับไปแล้วครับจุ๊บๆ